ถุงละ5 ล้าน ดังนั้นนั่นแหละครับกลายเป็นว่า ต่อมาผมจะอ่านนะครับ ว่า ทนายออ่างนะครับตั้ง3ประเด็นเอาผิดคนแถลงเงิน6 ล้าน นะครับ ทนายออ่างตั้ง3ประเด็นเอาผิดคนแถลงเงิน6 ล้าน ข้อที่1ทนายททหาร เข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเอาซวยละเพราะไม่มีประจักษ์พยาน เป็นเพียงแค่พยานที่กล่าวอ้างเท่านั้น อ้าวเจอเองละ 2ทนายททหาร ผิดมารยาททนายความเพราะไม่มีหลักฐาน แต่เป็นการยกข้อมูลมาลอยๆเตรียมไปร้องสภาทนายความให้ตรวจสอบอ้าว2ข้อนี้ก็หนักแล้วนะ ข้อที่3ครับ พันตำรวจเอกสอเสือนะครับ ดีพอ <laughs> น่าจะเป็นนามสกุลนะ หรือผมเข้าใจว่ายกย่องว่าดีพอ <laughs> นะเอาเป็นว่าพันตำรวจเอกสอเสือ นะครับ โฆษก กองบังคับบัญชา ตำรวจสอบสวนกลางไม่ต้องห่วงนะก็คือยศได้นะเพราะว่าเขาเขียนทั่วไปนะ และผู้บริหารปปง. เข้าข่ายความผิดม.157 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและม.200 เป็นเจ้าหน้าที่กระทำการเพื่อช่วยให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ได้รับโทษหนัก โอ้โห อ่วม อ่วม อ่วมหรือไทย ขอบคุณมากนะครับ กลายเป็นว่า ทนายคนนี้ กระโดดมาครั้งนี้ อ้าวอ่วมเลยอ่วมเลยฮะ เรียกสมแล้วเขาบอกว่ามวยคนละเบอร์กระดูกคนละเบอร์ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ แสดงว่าคุณเข้ามาปุ๊บอ้าว พยายามที่จะเล่นคนคนนี้ แต่กลายเป็นว่าในที่สุด คนคนนี้สังคมเชียร์ และ รายละเอียดของ สิ่งที่ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยกลายเป็นว่า ทางเฮียชูเล่นกับ3ข้อนี้หนักมากครับ หนักมาก และเฮียชูบอกว่าจะ ร้องจ่อฟ้องนะฮะจ่อฟ้องนะครับคดีละคดีละ100 ล้านครับ โอ้โหครับ อ่วมครับอ่วมหรือไทย แล้วคำว่า แถไปไถไปนี่โอ้คำนี้ฮิตคำนี้ฮิตมากวันนี้ครับแถไปไถไป แถลงไปไถไปโอ้โหครับ อย่างที่มีคนบอกว่าท่านลองไปอ่านในแพลตฟอร์มนะครับลองไปอ่านในแพลตฟอร์มนี้นะครับกลายเป็นว่ามันเป็นการวัดบารมีว่าสองคนนี้ ในหน้าสื่อเนี่ยสื่อ ชื่นชอบคนไหน สื่อชื่นชอบคนไหนใครเป็นขวัญใจสื่อมวลชน ใครเป็นขวัญใจสื่อมวลชน แล้วมันก็มาเจอภาพนี้ครับ อันดับแรกนะครับย้อนไปอันดับแรกนะครับที่ ทนายเนี่ยเข้ามาพูดเรื่องเงินนี่แหละครับ โดยการเห็นภาพเงินแล้วก็มาคำนวณว่า ความสูงของถุงขนาดนี้ มันจะต้องมีถุงละ5 ล้านซุปอย่างเงี้ย เฮียบอกว่าไม่ใช่ หมายความว่าถ้าจะตีความเชื่อตามทนายท่านนี้ก็หมายความว่า เฮียชูยักยอกเงิน อ้างว่าได้เงินมาแค่6 ล้านแต่ไปบริจาค โรงพยาบาลละ3 ล้าน แต่คนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ มันถุงละ5 ล้านก็แสดงว่า ถ้าเป็นไปตามนี้ ก็ทำให้ สังคมมองเฮียวิทย์เฮียชูว่า แต่ละถุง มันมี5ก็แสดงว่า อีก2 ล้านต่อถุงหายไปไหน จะบอกสังคมปริศนาอย่างนี้ใช่ไหม ดังนั้นเฮียชูก็จัดไปเลย จัดไปเลย เฮ้ยเอากระดาษมาคำนวณความลึกแล้วตีความว่ามีเงินเท่านั้นที่นี้ได้ยังไง เขาเรียกว่า มาทำให้เกิดความเสียหายต่อเฮียชู แล้วแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนี่คือเข้าข้อที่1เลย อย่างที่ทนายท่านนั้นท่านว่าครับก็คือ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเต็มๆ แถลงก็คือโฆษณาเนี่ยแหละครับ แต่แล้วเฮียชูเป็นคนมีชื่อเสียงอีก มันจะใหญ่มันจะมากไปอีกนะ ทำให้เสียหายเนี่ย เขาคนมีชื่อเสียงมี เรียกว่าเป็นขวัญใจของสังคม แล้วคุณไปทำอย่างนี้ เข้าข้อหนึ่งเลยหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เพราะไม่มีประจักษ์พยาน เอาภาพในถุง มาคำนวณความลึกแล้วก็ตีความว่าน่าจะมีเงินเท่านั้นเท่านี้ซึ่งโอ้โหพลาดเลยครับพลาดเลย ข้อที่สอง อันนี้ เรียกว่าถ้าคุณ ตำแหน่งคุณคือทนายแล้วคุณมาแสดงแบบนี้ แล้วไม่มีประจักษ์พยานถูก ไปตรงกับมัญญาตอีกข้อหนึ่ง ดังนั้นมัญญาตเจออีกครับตรวจสอบมัญญาตอีกโอ้โหครับ โอ้ยตายแล้วอวมเลยครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ มี สั่นสะเทือนไปถึงตำรวจครับ และปปง.ครับ ตำรวจสอบสวนกลางและปปง.เจอเข้าไปอีกครับ ข้อหา นะครับความผิดมาตรา157ครับ ปฏิบัติการโดยมิชอบ และมาตรา200ครับนะครับเป็นพนักงานกระทำการเพื่อช่วยเหลือให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ได้รับโทษหนัก งานเข้าแล้วครับ โอ้ย นี่ คือไม่เข้าใจว่าทำไมทนายท่านนั้นจึงกระโดดเข้ามานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า วิเคราะห์นะครับคิดวิเคราะห์นะคือ เฮียชูเขาเนี่ยก็คือ เปิดโปงหลายเรื่องแล้วก็ พยายามที่จะแฉหลายเรื่อง บุคคลที่เขาแฉมีแต่ระดับที่ไม่มีใครกล้าแฉพูดง่ายๆ ต้องเฮียเท่านั้นแกกล้าแฉ เขาก็เลยตีความว่าการแฉหลายคนเนี่ยแสดงว่า เฮียชูมีศัตรูทางธรรมชาติเยอะขึ้น เฮียชูมีศัตรูธรรมชาติเยอะขึ้น แล้วประมาณว่า เอ้ยใครอะมาหยุดเฮียชูหน่อยสิ ใครจะมาหยุดเฮียชู <laughs> นาทีนี้ใครจะมาหยุดเฮียชูหรือเปล่า ก็เลยจะมี เพราะเหตุนี้หรือเปล่า ส่วนใครจะกระโดดเข้ามาตอนนี้มาหยุดเฮียชูเนี่ยคุณก็จะต้องเป็นคนที่ ต้องขาวสะอาดเนี่ย ต้องขาวสะอาด มันต่อมานะครับ ในเรื่องนั้นเนี่ยเฮียชู ซัดคืนทุกดอกนะครับ ซัดคืนทุกดอก ไม่พอครับถัดมามีประเด็นเพิ่มครับมีทนายท่านหนึ่งไปทำบุญนะฮะไปทำบุญดันไปสัมภาษณ์ว่า เรียกอะไรนะ สาปแช่งคนรับเงิน สาปแช่งคนรับเงินสกปรก <laughs> นะเฮียชูก็ซัดเลยครับโอ้โหครับไปทำบุญคนอะไรวะไปทำบุญเข้าวัดดันมาสาปแช่งคนอื่นโอ้โหได้อารมณ์เลยนะ ถ้าบอกทางถ้าศิลปะนะถ้าพูดเรื่องศิลปะเฮียชูเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้นะ อย่างนี้นะเป็นคนที่สไตล์ที่ สุดๆ <laughs> เหมือนแกท้าเลยอ่ะ มาท้าต่อยกับท่านหนึ่งนะ เป็นต้น คือสไตล์ของแกเนี่ยตอนนี้เป็นที่รักเป็นที่ชอบของสื่อครับ ใครอย่ามาวัดแกช่วงนี้นะ ใครอย่ามาวัดบารมี ช่วงนี้นะ เฮียชูเนี่ยถ้าพูดตามหลักธุรกิจ สื่อนะ ธุรกิจสื่อรักเฮียชูเพราะพ่อเฮียชูเนี่ยทำให้ สื่อรวยกันเป็นแถวๆเลยตั้งแต่แกเปิดโปงอะไรมาสำคัญนะไม่มีใครกล้าเปิดแกเปิดคนเดียว ดังนั้นสื่อรวยกันทั้งหมดจากเฮียชูถ้าพูดถึงในด้านของธุรกิจสื่อนะครับ นะฮะ ต่อมาครับมันไม่จบแค่นั้นครับ วันนี้ ท่านทนายท่านหนึ่งเขานัดหมายจะแถลงอะไรสักอย่างครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะแถลงอะไร ก็ทุกคนก็คิดว่าคงเป็นกรณีเฮียแน่นอนนะครับ <laughs> แล้ว มันซวยยังไงไม่รู้ครับ ปรากฏว่าเฮียชูครับโพสต์ <laughs> เรื่อง 300,000 ใบบิน 300,000 ก่อนเลยครับดักเลย โอ้โหครับ งานเข้าแล้วครับ กลายเป็นว่าในที่สุดแล้วแถลงจริงแต่ สื่อเอาข้อมูลของเฮียชูไปถามคนแถลงครับในที่สุดก็ เสียเวลาในการตอบสื่อ แล้วการตอบนั่นน่ะ เป็นที่มาของคำว่า เฮียชูบอกว่า แถลงไป ไถไปได้แหละครับโอ้เป็นวลีเด็ดของวันนี้เลย และในที่สุดแล้ว ทางทนายท่านนี้ก็ต้องยอมรับ ว่าใบนั้นใบจริงแต่ว่าคำเขียนเนี่ยเขียนผิด ทีมงานเขียนผิดต้องขออภัย ไม่น่าจะไปเขียนว่าแถลงเลย แทนที่จะเขียนว่าใบ ประกันความเสี่ยง <laughs> ใบประกัน การเสี่ยงในการถูกฟ้อง โอเคเกิดมาเพิ่งได้ยิน เกิดมาเพิ่งได้ยินว่าการแถลงเนี่ย ต้องมี ค่าความเสี่ยงจากสื่อด้วย ก็ฮือฮากันเลย โอ้ยมันแพงนะ 300,000 แกก็บอกว่า ก็มันเป็นแค่ค่าประกันความเสี่ยงไม่ใช่ค่าแถลง ลูกเนาะทีมงานเขียนผิดนะครับ คือฟังยังไงมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสังคมไทย ไม่ได้โง่เนาะนะครับคือไม่เคยมีแบบนี้ เพราะอะไรครับ คุณจะแถลงอะไรเนี่ย คุณก็ต้องรู้สิว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ถ้าคุณพูดความจริง ถ้ามีการถูกฟ้องคุณก็สบายครับเอาความจริงมาพูดใช่ไหมครับ มันก็เลยขัดหูขัดตาสังคมนะครับเรียกว่าสังคมเอาไปแซะไปพูดสนุกสนานขบขันกันไปทั่วทุกแพลตฟอร์มเลยฮะไปดูเลยนะครับ ในที่สุดก็ เสียเปรียบ <laughs> เรียกว่าเข้าทางเฮียชูหมดเลย เฮียชูใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสได้หมด โอ้โหต้องยอมรับเลยว่า โอ้ของเขาจริงนะครับของเขาจริงมาก นะครับ พอแถลงเสร็จครับเรียกว่าเจอไป2 คดี อีกคดีหนึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ อ่วม ฟ้องคดีละ100 ล้าน เวลาพูดอย่างนี้มันก็เข้าใจได้ครับเพราะว่า เฮียชูไม่ใช่ชาวบ้าน ไม่ใช่พวกเราครับที่ไม่ได้มีอะไรเสียหายต่อตัวเขาต่อธุรกิจต่ออะไรเนี่ยเขาคำนวณได้หมด ฟ้องคดีละ1 ล้าน 1 ล้านบาทแม่งเอ้ยอุ้ยเนาะนะครับ นี่แหละครับ มันไม่ถูกคู่แล้วล่ะครับเนี่ยฟังไปฟังมามันคนละเบอร์ครับกระดูกคนละเบอร์ไปซะแล้วนะครับ นะก็ว่ากันต่อไปนะครับโอ้โหต้องตามนะคดีนี้ต้องตามนะครับ นะฮะ ต้องตามนะครับ สื่อทุกแพลตฟอร์มนะครับเรียกว่าลงข่าวยิบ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 เลยในเรื่องนี้เขาเรียกว่า บางคนบอกว่ามวยถูกคู่แต่ดูไปดูมาแล้วผมคิดว่ามันไม่ถูกคู่แล้ว <laughs> มันไม่ถูกคู่แล้วนะเรียกว่าคนละเบอร์แล้วแหละครับ นะฮะคนละเบอร์ ปัญหาคือไม่ชอบอย่างที่ท่านว่าครับขออภัยฮะ คุณไม่น่าคือ คุณจะแถลงเนี่ย คุณมาพูดถึงลุงพลทำไมอ่ะ หรืออยากได้แสงจากลุงพลอีก จริงๆไม่ควรจะพูดนะ แม้จะพูดแค่ตรงนั้น ก็ไม่น่าจะพูด มันติดอะไรอยู่นะครับ คุณก็พูดเรื่องที่คุณจะแถลง หรือคุณจะเบี่ยงเบนว่าอ๋อที่ผมจะแถลงเนี่ยมันมีเรื่องลุงพลด้วยนะซึ่งไม่น่าจะใช่อ่ะ ถ้าเขาแถลงตอนนั้นทำให้ลุงพลเสียหาย ทีมทนายลุงพลก็อาจจะพิจารณาได้ นะครับ ไม่ควรจะแถลงครับ งงมากเลย นะครับ มาอ่านนะครับมาอ่านนะครับ ถ้าเฮียชูเราใช้ชื่อได้นะครับอย่าใช้ชื่อคนอื่นนะ เฮียชูใช้ชื่อได้ครับ เพราะเราติ่งเฮียชู <laughs> แต่ว่าคนอื่น นะฝากแอดมินดูนะฮะอย่าเปิดชื่อนะครับอย่าเอ่ยชื่อนะครับ อ้อนะมีท่านหนึ่งครับเป็นทนายยืนข้างท่านด้วยโอ้โหแค่เห็นทนายท่านนี้ก็ขนหัวลุกเลยแหละครับฝั่งตรงข้ามขนหัวลุกครับ นะครับ เอาเป็นว่าทนายท่านนี้ก็คือทำหลายคดีให้เฮียชูแน่นอน นะครับโอ้พอเจอทนายท่านนี้เรียกว่าอ้าวคนละเบอร์อีกแล้วคนละเบอร์อีกแล้วครับนะครับ สวัสดีครับคุณเรียบแรงยางตลาดนะครับขอบคุณมากครับโอ้นะเพิ่งได้เห็นชื่อนะหลายคนนะขอบคุณมากนะครับนะฮะ คุณเล็กชัยเมืองมูลสวัสดีครับผมนะครับ นะฮะ มันขึ้นไม่ได้นะครับ มันลงมาเลยนะคุณเมืองยศครับสวัสดีนะครับผมนะครับคุณ ประกายแก้วคุณ ซัม อะไรนะ คุณสมเชียร์เหรอ คุณสม ศรี สมศรีเหรออ่านผิดขออภัยนะครับ คุณกิวัน คุณกิวันนะ <laughs> อ่านตรงๆเลยนะตามอักษรเลยนะอ่านผิดขออภัยนะครับ แอดแสงครับสวัสดีครับพี่แอดแสงนะครับนะครับแอดปุ้ยนะครับคุณมาลีนะครับคุณภาษา ญี่ปุ่นครับอาริกาโตอาโนเนะนะครับผมนะครับคุณอาคมจำปางามนะครับ ยายมนคนชอบเที่ยวทนาย เทพึ่งไปสาบแช่งที่วัดใช่ครับนั่นแหละครับมันเป็นประเด็นต่อมาเรื่อยๆเลย <laughs> ประเด็นต่อมา นะครับเฮียชูเนี่ยเขาไม่สนใจหน้าอินนะผมนะครับ ใครพูดอะไรปุ๊บ ซัดเลยนะครับซัดเลย จะได้รู้ว่า อย่าไปยุ่งกับเฮียชูชั่วโมงนี้นะฮะอย่าไปยุ่งกับเฮียชูนะครับไม่มีใครกล้ายุ่งนะฮะ นะครับ